สวัสดีครับเยาวชนทุกท่านและวัยรุ่นทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปผมตลอดปี 2025 การกระทำทุกอย่างของทุกคนนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกดไลค์การคอมเมนต์หรือว่านำคลิปผมไปแชร์ต่อสู่สาธารณะและโลกภายนอกนั้น ผมล้วนขอบคุณอย่างจริงใจและใจจริงเป็นอย่างมาก การกระทำของพวกคุณนั้นล้วนทำให้ช่องผมเติบโตไม่มากก็น้อย และในปีนี้ 2026 ผมก็มีคลิปวิดีโอที่ผมคิดจะลงก็ไม่ได้เยอะเลยซ้ำแต่ผมก็จะพยายามทำออกมาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้ทุกคนที่ดูคลิปผมนั้นสามารถนำประโยชน์จากคลิปไปใช้ต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดในการเล่นเกม Honkai Star หรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ตาม สุขสันต์ปีใหม่ 2026 ครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี คุณทำอะไรขอให้ได้สิ่งนั้น สมพรปรารถนาทุกย่างก้าว คิดอะไรทำอะไรขอให้ได้ออกมาเป็นจริง และทำตามที่ตัวเองคาดหวังไว้ได้ โอเคเริ่มคอนเทนต์กันได้เลย สถานการณ์ของทีมเบรกณ patch 3.8 นั้น ถือว่าเลวร้ายกว่าตอนที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับปัญหาของทีมเบรกใน patch 3.2 เป็นอย่างมาก เพราะว่ามันมีปัญหาอื่นๆรุมเร้าต่อจากปัญหาเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการที่มี monster ประเภทที่ว่าโดนโจมตีครบตามจำนวนครั้งที่กำหนด แล้วจะทำการเร่ง action 100%เพื่อดึงตัวเองขึ้นมา action ซึ่งมันขัดกับหลักการทีมเบรกครับ ทีมเบรกเราจะจ่าย damage แก่ monster ได้แรงที่สุดก็คือช่วงที่ monster นั้นโดนเบรกไปแล้ว แต่การที่เจอ monster ประเภทนี้นั้น นั่นหมายความว่าเราจะสูญเสียระยะเวลาในการจ่าย damage กับ monster ที่โดนเบรกไปแล้วนั่นเอง ใน patch 3.8 นี้ได้มีตัวละครใหม่เข้ามา 1 ตัว นั่นก็คือ The Dahlia ผู้ที่ซึ่งเข้ามาแก้ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในทีมเบรกและยิ่งกว่านั้นคือเป็นพรีเมียมทีมสำหรับ Firefly ไปแล้วในตอนนี้ เพราะว่าแก้ปัญหาทุกจุดที่ Firefly มีปัญหา เอาละทุกคนมาร่วมแสดงความเสียใจให้กับ Ruanmei ที่ไม่ได้ไปต่อกับทีม Super Break ของ Firefly ในการเล่นคอนเทนต์ endgame ส่วนใน Simulate Universe นั้นผมมองว่า Ruanmei ยังเป็นตัวที่น่าเล่นกว่านะ การที่จะบอกว่าตัวละครนั้นมันดีกว่าหรือแย่กว่า เราก็ต้องนำมาเปรียบเทียบกันสิครับ เริ่มการเปรียบเทียบ Ruanmei กับ The Dahlia ในทีม Super Break Firefly มาเริ่มกันที่หัวข้อที่1นะครับประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อน หัวข้อนี้วิธีการวัดก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ใครที่เพิ่มค่านี้ให้กับ Firefly ได้สูงที่สุดรับไปเลย 1 คะแนน มาเริ่มจากทางฝั่งของ Ruanmei กันก่อนนะครับ Ruanmei มี skill ต่อสู้ที่เพิ่มค่าประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนให้กับตัวละครทั้งทีมนะครับ 50%ครับ และแน่นอนครับว่า skill แบบนี้สำหรับตัวสายเบรกอย่าง The Dahlia ก็มีเช่นกันครับ แต่ของ The Dahlia นั้นจะมี trait เม็ดหนึ่งที่สนับสนุนให้สำหรับตัวละครที่เป็นธาตุไฟ แปะธาตุเองได้แต่ตอนนี้มันมีแค่ไฟฟ้าตัวเดียวนะ เมื่อทำการโจมตีนะครับ จะทำการลดทอนค่าความทนทานไฟลงอีก 20 หน่วยครับ อันนี้เป็นค่าคงที่นะ ไม่สามารถรับปรับเพิ่มเติมได้นะ นั่นหมายความว่าในหัวข้อนี้นั้น The Dahlia จะเพิ่มค่าประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนให้กับตัวไฟฟ้ามากกว่า Ruanmei อย่างน้อย 20 หน่วย เพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายมากเลยครับ The Dahlia นำ Ruanmei 1-0 แต้ม เป็นตัวละครสายเบรกทั้งทีมันก็ต้องช่วย DPS เบรกได้สิวะ ยิ่งมี skill ในการช่วยเบรกมากเท่าไหร่ DPS เราก็จะเบรกมอนได้ไวขึ้นมากเท่านั้น เริ่มกันที่ Ruanmei Ruanmei นั้นมี skill ที่มากมายนะครับในการช่วยในการลดหลอดเบรกของ monster นั่นคือตีปกติครับ ลดความทนทานแค่ 10 หน่วย และถามว่ามีมากกว่านี้ไหม ก็ไม่มีแล้วครับ ตัดภาพกันไปที่ The Dahlia กันบ้างนะครับ The Dahlia ก็มีตีปกติเหมือนกับ Ruanmei นะครับ ลดค่าความทนทานทั้งหมด 10 หน่วย The Dahlia มีการโจมตีต่อเนื่องนะครับฮิตละ 3 หน่วยจำนวน 5 ฮิต ถ้าเป็นมอนเดี่ยวก็รับเต็มไปเลยครับ ลดความทนทานทั้งหมด 15 หน่วย มี skill ต่อสู้ที่เป็นการโจมตี 3 เป้า ลดค่าความทนทานเป้าละ 10 หน่วย และก็มีท่าไม้ตายนะครับที่สามารถช่วยลดค่าความทนทานได้อีก 20 หน่วย พร้อมทั้งแปะไฟทั้งสนาม ด้วยความต่างที่ชัดเจนในระดับมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดังนั้น The Dahlia 20 Ruanmei ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคุณภาพชีวิตในการเล่นทีมเบรกซึ่งมันก็เกี่ยวกับ 2 อย่างนั่นก็คือ buff ต่างๆที่ทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นทีมเบรกดีขึ้นกับ debuff ที่ทำให้ monster นั้นอ่อนแอต่อทีมเบรกลง มาเริ่มจากทางของ Ruanmei กันก่อนเลย Ruanmei นั้นมีความสามารถในการแจกทะลุต้านทานธาตุ 25% ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งสนาม เป็นระยะเวลา 2 turn มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมยกเว้นตัวเอง 10%มีความสามารถในการแจกเอฟเฟกต์ทำลายล้าง 20%ถาวร มีดอกเหมยซึ่งดอกเหมยนั้นจะช่วยหน่วง action มอนหลังจากที่มอนลุกขึ้นมาเป็นครั้งแรก และเมื่อเพื่อนร่วมทีมทำการเบรกมอนจะสร้าง damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้นอีก 120%ซึ่ง skill ดังกล่าวจะเกิดขึ้นเมื่อหลอดเบรกของ monster นั้นเหลือศูนย์และทำงานเพียงครั้งเดียว จนกว่า monster ตัวนั้นจะลุกขึ้นมาใหม่และค่อยทำงานอีกครั้ง หลังจากที่ฟังความสามารถทั้งหมดของ Ruanmei หมดแล้ว ต่อไปก็มาฟังความสามารถของ The Dahlia กันต่อเลยครับ The Dahlia นั้นมีความสามารถที่พิเศษเป็นอย่างมากในการฉีกเงื่อนไขในการจ่าย damage ของทีม super break ทิ้งไปหมดเลย ซึ่งไอ้เงื่อนไขนั้นก็คือทีมเบรกนั้นจะจ่าย damage ได้สูงที่สุดก็ต่อเมื่อ monster นั้นโดนเบรกไปแล้ว ซึ่งเงื่อนไขในการทำ super break ของทีมที่มี The Dahlia นั้นมีเพียง 2 ข้อเท่านั้น นั่นก็คือ 1. ถ้า DPS ของเรานั้นตรงกับ monster หรือ skill ที่ใช้ในการโจมตีนั้นลดความทนทานมอนโดยที่ไม่สนธาตุและ 2. มีตัวละครที่สามารถให้ความสามารถในการสร้าง super break ได้ คู่เต้นรำของ The Dahlia นั้นจะสามารถสร้าง damage super break ได้ ตัวละครที่สามารถแปะธาตุเองได้นั้น จะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น 30%เป็นระยะเวลาทั้งหมด 2 turn มีการแจกเอฟเฟกต์ทำลายล้าง 24%บวกกับอีก 50%ของเอฟเฟกต์ทำลายล้างของ The Dahlia ยิ่งถ้า The Dahlia มีเอฟเฟกต์ทำลายล้างสูง เอฟเฟกต์ทำลายล้างที่แจกให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมก็จะได้มากขึ้น เป็นระยะเวลาทั้งหมด 1 turn ซึ่งการเพิ่มระยะเวลาสามารถทำได้โดย เอาตัว heal หรือโล่เข้ามาใส่ในทีม เมื่อ The Dahlia ได้รับเอฟเฟกต์ heal หรือโล่นั้น ระยะเวลาจะเพิ่มขึ้น 3 turn มีการลดค่าพลังป้องกันให้กับ monster 18%และสำหรับตัวละครอย่างไฟไฟนะครับ เออไม่ใช่ตัวละครที่เป็นธาตุไฟแปะธาตุเองได้นั้น เมื่อทำการแปะธาตุมอนซ้ำเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูพลังงาน จากค่าพลังงานสูงสุด 10%สูงสุดที่ 50% และลดค่าความทนทานไฟลงซึ่งเป็นค่าคงที่ 20 หน่วยเหมือนที่กล่าวไปในข้อ 1 นั่นเอง ในหัวข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบว่าตัวละครไหนมีจุดเด่นมีความสามารถให้กับทีมเบรกเป็นอย่างไร ทุกตัวย่อมมีจุดเด่นเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ทั้งสองฝ่ายจะได้รับคะแนนฟรีไปคนละ 1 คะแนน สรุปคือ The Dahlia 3 1 Ruanmei หัวข้อนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด เหมือนกับความรู้สึกของคุณที่กำลังดูคลิปผมในตอนนี้ นั่นก็คือ The Dahlia มันออกจากตู้ไปแล้ว แล้วจะสุ่ม The Dahlia มาเล่นในทีม super break ของ Firefly แทน Ruanmei ได้อย่างไร นั่นสิครับ คงจะต้องรอ The Dahlia เข้าร้านค้าเหมือน Ruanmei อีกแน่ๆเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นเช่นนั้นครับ เพราะฉะนั้น The Dahlia 3 2 Ruanmei ในหัวข้อนี้ไม่มีการเปรียบเทียบ damage ที่เพิ่มขึ้นระหว่าง Eidolon ต่อ Eidolon แต่อย่างไร เช่น E1 จาก E2 เพิ่ม damage กี่เปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้จะไม่มีในหัวข้อนี้ จะมีเพียงแค่ว่าคุณปลด E1 คุณได้อะไรบ้าง คุณปลด E2 เพื่อนร่วมทีมคุณได้อะไรบ้าง เริ่มจาก Ruanmei กันก่อนนะครับ Ruanmei นั้นมี Eidolon ที่เกี่ยวข้องกับทีมเบรกนะครับทั้งหมด 4 Eidolon Eidolon 1 เพิกเฉยค่าพลังป้องกันของศัตรู 20% Eidolon 2 เพิ่มค่าพลังโจมตีหลังเบรกได้อีก 40% ซึ่ง buff นี้จะใช้ได้คุ้มที่สุดก็ต่อเมื่อตัวละครนั้นมีความสามารถในการแปลงค่าพลังโจมตีเป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้าง Eidolon 3 เพิ่มความสามารถในการทะลวงต้านทานธาตุอีก 2%เพิ่มความเร็ว 0.4% และเมื่อเบรกจะสร้าง damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้นอีก 12%จากเลเวล 10 เป็นเลเวล 12 และสุดท้ายครับ Eidolon 6 เพิ่มระยะเวลา ulti 1 turn และเพิ่มตัวคูณเมื่อทำการเบรกได้อีก 200%ไอจังหวะที่เบรกแล้วหลอดเบรกเหลือศูนย์นั่นแหละครับ damage ส่วนนี้จะแรงขึ้นเป็นอย่างมาก ลำดับถัดไปจะเป็นในส่วนของ The Dahlia The Dahlia นั้นมี Eidolon ที่ส่งผลต่อทีม super break ทั้งหมด 6 Eidolon ด้วยกัน เริ่มจาก Eidolon 1 คู่เต้นรำนั้นจะเปลี่ยนจากการแปะเพื่อนร่วมทีม 1 คนเป็นการแปะทั้งทีม ตัวคูณในการสร้าง super break เพิ่มขึ้น 0.4 นั่นก็คือ จากเดิมที่เป็น 0.6 นั้นจะกลายเป็น 1 เท่า การโจมตีครั้งแรกของทีมจะลดความทนทานเพิ่มขึ้น 25%ของหลอดเบรกสูงสุดของ monster น้อยสุดคือ 10 สูงที่สุดคือ 300 และเมื่อมอนตายหรือเปลี่ยนรอบความสามารถดังกล่าวนั้นจะกลับมาใหม่ และใช้ได้เพียง 1 ครั้ง Eidolon 2 debuff ลดค่าต้านทานธาตุของ monster 20%และเมื่อ monster เข้าสู่สนาม จะได้รับการลดค่าพลังป้องกัน 18%จากท่าไม้ตาย The Dahlia เป็นระยะเวลา 3 turn Eidolon 3 ลดค่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 2%จากเลเวล 10 เป็นเลเวล 12 Eidolon 4 แปะ debuff เปราะบางจากการโจมตีต่อเนื่อง 12%เป็นระยะเวลาทั้งหมด 2 turn Eidolon 5 ตัวคูณในการสร้าง super break แรงขึ้น 6%ถ้านับจาก E1 คือ 100%จะบวกไปอีก 6 นั่นหมายความว่า super break ที่ The Dahlia สร้างได้นั้นคือ 106% Eidolon 6 เอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มขึ้นทั้งทีม 150%และการโจมตีต่อเนื่องของ The Dahlia นั้น จะสามารถเรียก action เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดได้อีก 20%เมื่อเปรียบเทียบความสามารถต่างๆ และ Eidolon ที่ส่งผลกับทีมแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า Eidolon ของ The Dahlia นั้นดีกว่าของ Ruanmei เห็นๆสำหรับทีม super break ของ Firefly ดังนั้นการให้คะแนนครั้งนี้ ผมจึงตอบได้เต็มปากเต็มคำว่า The Dahlia 4 2 Ruanmei หลังจากที่ฟังภาคทฤษฎีมายืดยาว ต่อไปก็มาฟังภาคปฏิบัติกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Ruanmei กับ The Dahlia ที่ใช้ทดสอบในคลิปวิดีโอนี้นั้น ล้วนแต่เป็น E0S0 มูลค่าทั้งหมด 1 ทองเท่ากัน นั่นหมายความว่าทีมของ Firefly เนี่ยมูลค่ารวมจะเท่ากันนะครับอยู่ที่ 6 ทอง เริ่มกันที่ Firefly เลยครับ Firefly E2 S1 มูลค่า relic อยู่ที่ 31 substat เอฟเฟกต์ทำลายล้าง 274% ค่าพลังโจมตี 2,532 ความเร็ว 156 หน่วย ตัวถัดไปครับ support ของเรา Ruanmei E0 LC Memory of the Past คัด 5 มูลค่า relic อยู่ที่ 23 substat เอฟเฟกต์ทำลายล้าง 179.9%ความเร็วอยู่ที่ 145 หน่วย ใส่สร้อยฟื้นฟูพลังงาน ตัวต่อมานะครับ The Dahlia นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ Ruanmei เป็นตัวเก่า สลับที่กันเอาไว้ใช้แทนกันได้ LC ใช้เป็น Resolution ขัด 5 ครับ มูลค่า relic อยู่ที่ 22 substat เอฟเฟกต์ทำลายล้าง 219.1%ความเร็วอยู่ที่ 143 หน่วย ตัวต่อไปครับ ตัวทำ super break ของเรานั่นเอง Fugue E0 LC ล้านเฮอร์ต้าขัด 5 มูลค่า relic อยู่ที่ 26 substat เอฟเฟกต์ทำลายล้าง 246.5%ความเร็ว 157 หน่วย อัตราสร้างสถานะ 20.3%ขอให้ติดลด def ก็บุญแล้ว ตัวสุดท้ายครับ เฟื่องฟูของเรากระเกอร์ E6 LC Quid 4 Q O ขัด 5 มูลค่า relic อยู่ที่ 28 substat เอฟเฟกต์ทำลายล้างอยู่ที่ 101.6%ความเร็วอยู่ที่ 158 หน่วย มาเริ่มกันที่กราฟแรกเลย กราฟแรกนั้นจะเป็นการแสดงความต่างระหว่างการใช้ Ruanmei กับ The Dahlia ในสภาวะการเบรกปกติคือมีทั้งช่วงที่เบรกมอนไปแล้วกับช่วงที่กำลังจะเบรกมอน 2 ช่วงเวลานี้รวมกันภายในระยะเวลา0 cycle หรือ 150 action แรก จากสิ่งที่กราฟนี้แสดงให้เห็นนั้น จะพบว่ามีความต่างระหว่างแท่งสีฟ้าซึ่งเป็นของ Ruanmei กับแท่งสีส้มที่เป็นของ The Dahlia ห่างกันอยู่ที่ประมาณ 30% เหตุผลใหญ่ๆ เกิดจากว่าในทีมของ Ruanmei นั้นการที่เราจะจ่าย damage ได้ดีที่สุดนั่นก็คือเราต้องเบรกมอนไปแล้ว ระหว่างช่วงที่เรากำลังจะเบรกมอนนั่นแหละคือช่วงที่เราจ่าย damage เพียงแค่หลักพัน ซึ่งต่างจากทีมของ The Dahlia ที่สามารถจ่าย damage ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ตั้งแต่มอนยังไม่ทันโดนเบรกหรือว่าแค่เจอหน้ามันก็สามารถจ่าย damage ได้เยอะกว่าทำให้เกิดความต่างระหว่างช่วงนี้ครับ เพื่อเป็นการยืนยันความห่างระหว่างการใช้ Ruanmei และ The Dahlia ผมขออัญเชิญกราฟที่ 2 ครับ กราฟนี้จะเป็นกราฟที่แสดง damage ส่วนตัวของ Firefly ในการใช้ skill ต่อสู้ 1 ครั้ง หลังจากที่มอนโดนเบรกไปแล้ว ซึ่งสิ่งที่กราฟนี้แสดงให้เห็นออกมานั่นคือ damage ที่ห่างกันประมาณ 1 เท่าตัว เหตุผลใหญ่ๆเกิดจากว่าตัวของ The Dahlia นั้นมีความสามารถในการสร้าง damage super break ได้ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนที่เล่นกัน Ruanmei นั้น จะมีเพียงการสร้าง super break แค่ 2 ทางนั่นก็คือจากของฟิลและก็ของ Firefly แต่การมี The Dahlia นั้นของเดิมก็ยังอยู่แต่เพิ่มการสร้าง super break ของ The Dahlia เข้าไปกลายเป็น 3 ทาง โดยรวมแล้วทำให้ damage เพิ่มขึ้นเห็นๆครับ ในตอนสุดท้ายแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดนี้ได้สักที กราฟนี้เป็นกราฟที่รังแกทีมที่ไม่ใส่ The Dahlia เป็นอย่างมาก เพราะว่าเราจะนำทีมเบรกไปสู้กับมอนที่มีความสามารถในการปิดจุดอ่อน ซึ่งบอสที่ผมใช้ในรอบนี้คือบอสแซม MOC 3.7 เอ้ยพี่แต่ MOC 3.8 แล้วเออทำคลิปไม่ทันนะขอโทษด้วยครับเอาเป็นว่าบอสแซมมันมีความสามารถในการปิดจุดอ่อนอย่างน้อย1 turn แน่ๆแหละเราเจอมาครั้งแรกยังไงมันต้องปิดจุดอ่อนใส่เพราะฉะนั้นการวัดของกราฟนี้ก็จะคือวัด turn แรก turn เดียวใช่ครับ150 action นี่คือความต่างของทีม Firefly ที่ไม่มี The Dahlia กับมี The Dahlia เห็นกราฟแล้วผมคงไม่ต้องอธิบายเยอะนะว่า The Dahlia มันถูกสร้างมาเพื่อทำลายกฎเหล็กของทีมเบรกขนาดไหนโอเคชัดเจนนะเมื่อเราเจอกับมอนที่ปิดจุดอ่อนหรือมอนที่เร่ง action เพื่อฟื้นฟูจุดอ่อนไวๆทีม The Dahlia นั้นจะทำ damage ได้ขาดแบบ 1000% แค่นั้นเลยครับส่วนใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมต่อจากนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผม test ไว้แบบ full test เลยครับก็จะมีกราฟแสดง damage ให้เห็นว่าตอนนั้นเนี่ยตัวละครแต่ละตัวทำ damage ได้ถึงจุดไหนบ้างเนาะก็สามารถไปดูต่อกันได้ซึ่งก็จะมีทั้ง showcase ของ Ruanmei แล้วก็ showcase ของ The Dahlia แต่ไม่ใช่สูตร cycle ทั้งคู่นะ
ファイア起動。
待ちきれないのですか？きっと心を一つに。
戦闘準備起爆。
すべてが燃え尽きるまで生きるために燃やし尽くす。
この程度か。
走行損傷。骨に刻んでください。生きるために。裏切るのですか？記憶の墓、生まれ。なんて美しいの。
生命は美さあ、存分に味わえ。この程度か。
お会いしたことが遺言はありまして、燃える踊りを燃やし尽くす。待ちきれないのですか？生きるために燃やし尽くす。骨に刻んでください。
よく見せてくれ。
蝶のよ
消滅開始。
生きるために。裏切るのですか？燃やし尽くす。
お仕置きされたいの飲め。
感謝します。服を渡しましょう。燃える踊りを。
8日起爆。
記憶の墓、生まれ。なんて美しいの。過去は歌、再び舞います。
アクション1実行。
パターンですわね。
起爆。
待ちきれないのですか？
この程度。さあ、存分に味わえ。
骨に刻んでください。竜、生きるために。裏切るのですか？呼吸燃える踊りよ。
よく見せて。
お会いしたジョンよ。待ちきれないのですか？
消滅開始。
お仕置きされたいのか？少し休め。
支援
骨に
感謝します。
刻んでください。手加減はなし、心を一つに。
進行。
裏切るのですか？
セカンドギア点火。
記憶がない。なんて美しいの。
アクション1実行。
よく見せ。さあ、存分に味わえ。
お優しいのですね。
お会いしたことが。
竜、燃える踊りよ。
失敗。
根は巡る。きっと服を分かちましょう。研究の価値。
さあ、存分に味わえ。
装甲損傷。戦闘準備。起爆。
全てが燃え尽きるまで。命の花火、いずれ風に吹き落とされる。
良い機会です。ジョン、よ。
燃やす。はっ。
楽しいですか？過去は再び舞いましょう。
生きるために。燃やし尽くす。
牛生命本質は同じ。
お仕置きされたいのか？少し休め。
感謝します。
さあ、存分に味わえ。
生きるために。良い心を一つに。
すべてが
燃え尽きるまで。
命の葉、いずれ風に吹き落とされる。
燃やし尽くす。生きるために。燃やし尽くす。
飲め。
これが
お会いした
命の温度よ。
アクション1実行。
生きるために。
手加減牛
セカンドギア点火。
過去は再び舞いましょう。
消滅開始。
離れなさい。
燃やし尽くす。
生命をさあ、存分に味わえ。
本質は同じ。楽しいですか？
ターゲットロック処刑。
お会いした服を分かちましょう。
進行。
この手。
元気。
すべてが燃え尽きるまで。
命のいずれ風に吹き落とされる。
生きるために燃やし尽くす。
手加減よ。
生きるために。
お竜
よく見せてくれ。
生命は巡る。
アクション1実行。
生命さあ存分に味わえ。
感謝します。手加減はなしで心を一つに。生きるために。
少し休め。
これが
超よ。
戦闘準備進行。8日起爆。
過去は再び舞いましょう。
命はいずれ風に吹き落とされる。
消滅開始。
よく見せて。まだ生命はさあ存分に味わえ。
宮廷採択。焦土作戦実行。
飲め。
支援起爆。
全てが燃え尽きるまで燃やす。服を分かちましょう。
アクション2実行。アクション1実行。
命の花いずれ風に吹き落とされる。
生きるために燃やす。
この
おゆ
本質は同じ。
生きるために。
お仕置きさ。さあ存分に味わえ。
超よ燃やす。
研究の価値あり。
失敗。